คนเยอะแค่ไหนก็ต้องมากิน ติ่มซำรถเข็นระดับตำนาน Kam Kong Restaurant เมื่อความ original กลายเป็นไวรัล แนะนำให้มาตั้งแต่ 7 โมงเช้าตอนร้านเปิด เพราะสายๆเป็นต้นไปคนจะเยอะมาก รถเข็นแบบนี้คือสามารถมาเลือกเองเออเองที่รถเข็นได้เลยเราให้อาเจเจ
แต่
manager ของร้านเลือกมา 4 เมนู special ที่มาแล้วต้องกิน
ที่
อาเจเจจูงมือไปหยิบถึงหน้ารถเข็น เมนูแรกขนมจีบกุ้งหมู top ด้วยไข่นกกระทา เนื้อแน่น ๆ ผสมระหว่างกุ้งเด้งที่สดกับหมูนุ่มฉ่ำๆ ด้านบนโปะด้วยไข่นกกระทาเต็มฟอง จาน 2 ฟองเต้าหู้รวมมิตรเต้าหู้นุ่มๆหอมละมุน
ฟอง นึ่ง
คีบเข้าไปเจอทั้งไก่แฮมหนังหมูมันเทศจีนกรุบๆ จาน 3 ซาลาเปาไส้หมูแดง อันนี้คือแป้งนุ่มมาก ส่วนหมูหอมจุยซี่กลมกล่อม จาน 4 อันนี้คือเด็ดเจเจพาไปยืนหน้าเตาเตี๋ยวหลอดจี่ไฟสดๆ
อา ก๋วย
ควันหอมฟุ้ง ราดซอส 4 แบบ 4 รสเลยว่าเป็นเมนูที่อร่อยเกินคาด
บอก ค่าน้ำชารู้สึกจะแพงไปหน่อยต้องจ่ายคนละ 16 เหรียญ และค่า service charge อีก 10%
บรรยากาศในร้านโต๊ะกว้างนั่งได้หลายโต๊ะ รองรับได้หลายครอบครัวมีทั้งแบบโซฟาและโต๊ะกลม พิกัดร้านลงที่ MTR Yau Ma Tei ทางออก A2 เดินแค่ 260 เมตร ถึงหน้า Gala Place ขึ้นไปชั้น 8 ได้เลย ร้านเปิด 2 รอบคือ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น และ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ใครมาฮ่องกง save ไว้ใน list ด่วนตามไมเลจเรามีร้านดีๆใน
กด
list อีกเพียบ